ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงผีจับตาคอสซูนูหลังแชมป์กาฬทวีปหลังห้างขายยานะโดยสโมสรแมนยูช็อตริสนะฮะโอดิรอนคอสซูนูเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นเป้าหมายระดับต้นๆในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าไม่มีแม้จะมีเสียงทัดทานอาจจะเป็นเอริกบายี่คนใหม่ในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยการรายงานจากทางด้านของสปอร์ตบิวบอกว่าคอสซูนูเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแดนหลังทั้งเซนเตอร์แบ็กสปอปเปอร์และก็แบ็กขวาโดดเด่นด้วยความแข็งแกร่งลูกกลางอากาศหน่วยก้านดีและทักษะการบิวอัพจากแดนหลังมาแดนหน้าตามสมัยนิยมนะ โดยผู้เล่นในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้เพิ่งจะมีบทบาทกับทางช้างส้มนะฮะคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นโดยกลายเป็นตัวหลักตั้งแต่รอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้โดยส่วนนามห้างขายยาก็รับหน้าที่เป็นตัวหลักของทางเทรนเนอร์ชาบีออรันโซมีส่วนช่วยทีมนำจากฝูงบุนเดสลีกาเยอรมันแบบทิ้งอันดับที่สองมากถึงแปดแต้มโดยสัญญาปัจจุบันของกองหลังไซส์หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรมีถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก เสนอราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์หรือราว สามสิบห้า ล้านยูโรซึ่งหาอารอนโซย้ายไปคุมทีมอื่นในช่วงซัมเมอร์นี้ทางด้านแมนยูเองก็สบช่องจีบกองหลังเนื้อหอมรายนี้ทันทีเลยนะครับอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูสุดช็อกอาจจะโดนแบนห้ามเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าก็เป็นได้โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตกเป็นข่าวว่าอาจจะต้องโดนแบนห้ามเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าพร้อมเผยเหตุผลว่าทำไมกัน โดยปีศาจแดงแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะถูกแบนห้ามลงแข่งขันในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งเป็นที่เข้าใจกันนะว่าเซอร์จิม แรดคลิฟและก็อีนีออสเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรแมนยูจำนวน ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะทำให้ตอนนี้เซอร์จิมมีส่วนเกี่ยวข้องกับทั้งสองสโมสรนั่นก็คือแมนยูกับทางด้านนิสสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งหากทั้งแมนยูและก็นิชเนี่ยทำผลงานในลีกของตนเองจนได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเซอร์จิมต้องเลือกหนึ่งทีมเท่านั้นและต้องถอนตัวห้ามยุ่งเกี่ยวกับอีกหนึ่งทีมเพราะกฎของยูฟ่าห้ามเจ้าของคนหนึ่งลงทะเบียนทีมแข่งขันได้เกินหนึ่งทีมนั่นเองครับอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทูเคิลบอกเลยว่าจะกลับไปคุมทีมในอังกฤษสนใจร่วมงานกับแมนยูมากที่สุดในเวลานี้โดยทางด้านของทูเคิลอยากจะกลับไปคุมทีมในอังกฤษสนใจร่วมงานแมนยูมากที่สุดแล้วซึ่งงานนี้คริสเตียนฟ็อกนะฮะนักข่าวของทางบิลสื่อของเยอรมนีรายงานข่าวเลยนะว่าหลังจากที่ทางด้านของโทมัสทูเคิลนะฮะตกลงแยกทางกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกหลังจบฤดูกาลนี้ทำให้เขาสนใจที่จะกลับไปทำงานที่อังกฤษกันอีกครั้งหลังจากที่เคยคุมทีมเชลซีในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่อยากจะร่วมงานกันมากที่สุดแล้วอย่างไรก็ตามนะฮะจากการที่ทาง อีนีออส เข้ามาซื้อหุ้นจำนวน ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทีมปีศาจแดงมีการรายงานข่าวเลยนะว่าทีมงาน อี นีออส เองที่เข้ามาบริหารงานด้านฟุตบอลของทีมปีศาจแดงแบบเต็มตัวยังคงไว้ใจเอริกเทนฮากให้ทำหน้าที่ต่อไปแต่ถ้าผลงานในฤดูกาลนี้ไม่ดีก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะ โดยการนี้นอกจากนั้นยังมีการรายงานข่าวอีกนะว่าบาร์เซโลนาอยากได้โค้ชชาวเยอรมนีรายนี้ไปคุมทีมในช่วงซีซั่นนี้แทนนะฮะแทนที่ชาบีเอร์นันเดสที่ประกาศลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันซึ่งตัวทูเคิลเองก็จะไม่ปิดโอกาสที่จะไปทำงานที่สเปนเช่นเดียวกันและเคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าสนใจที่จะไปคุมทีมที่สเปนชื่นชมนักเตะสเปนที่มีบุคลิกที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามบ่อนพนันถูกกฎหมายในยุโรปก็ยกให้ฮันซี่ฟลิกอดีตกุนซือบาเยิร์นมิวนิกและก็ทีมชาติเยอรมนีเป็นเต็งหนึ่งที่จะคุมบาร์เซโลนามากที่สุดในเวลานี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรมาแบบนี้ทางเอริกเทนฮากก็เสียตูดสิครับเรามาดูข่าวจอมากันครับอะไรยังไงมีแค่คนเดียวนะแข้งแมนยูเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามองว่าดีพอที่จะร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยโดยฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ประทับใจฝีเท้าดาวเตะคู่ทีมคู่แข่งร่วมเมืองแมนเชสเตอร์เพียงแค่รายเดียวโดยเขามองว่ามีดีพอที่จะย้ายมาค้าเกือกกับทางด้านของเรือใบสีฟ้าได้โดยกวาร์ดิโอล่าสำแดงฝีมือพลิกชะตาของเรือใบสีฟ้าที่เคยถูกทางด้านของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันระบุว่าเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญให้ประสบผลสำเร็จแทนที่ผีแดงได้อย่างชัดเจนในรอบหลายปีหลังมานี้ขณะที่ในช่วงซีซั่นนี้เขายังคงมีโอกาสพาทีมป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หลังจากที่คุมทีมเปิดบ้านคว่ำเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งต่อศูนย์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยทีมจากทางด้านของ เอ ที อาร์ Stadium เก็บแต้มไล่ตามลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงเหลือเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นจากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดในครั้งนี้ โดยต่อความสำเร็จที่สวนทางกันของทางสองทีมลูกหนังแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฟุตบอลอินไซเดอร์อ้างนะว่านายใหญ่สเปนิชชื่นชอบฝีเท้านักเตะทีมร่วมเมืองแค่รายเดียวเท่านั้นก็คือมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษซึ่งเขามองว่าดีพอที่จะเล่นในกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สำหรับทางแรชฟอร์ดแม้ว่าช่วงซีซั่นก่อนจะยิงประตูได้มากถึง สามสิบ เม็ดในทุกรายการแต่ช่วงซีซั่นนี้เขาคลำเป้าได้เพียงแค่ ห้า ประตูเท่านั้นจากการลงสนาม สามสิบ นัดในทุกรายการในครั้งนี้โดยจากผลงานที่ตกต่ำลงไปเชื่อกันได้เลยว่าสตาร์วัยหกปีรายนี้ก็ยังไม่ค่อยสนใจต่อการถูกทางแกเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษกาชื่อออกจากทางทีมชุดทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไม่น้อยหากว่าฟอร์มของเขายังไม่น่าประทับใจมากพอฐานี้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแรชฟอร์ดต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านผีแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเชื่อกันว่าเขาได้ค่าแรงเพิ่มเป็นสัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือราว สิบหกจุดแปด ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะนะผมเป็นว่างานนี้ค่าแรงเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าทำไมผลการเล่นนะครับผมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักก็ลองดูกันต่อไปก็ได้กันว่าเขาจะทำให้แมนยูกลับมาฮึกเหิมอีกครั้งได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงกับแมนยูไหมเซอร์จิมยันพร้อมตัดสินใจอนาคตของเมสันกรีนวูด โดยการนี้ทางด้านของทางจะกลับแมนยูหรือไม่นะฮะเมื่อทางเซอร์จิม แรดคลิฟยืนยันพร้อมตัดสินอนาคตของเมสันกรีนวูดหลังหมดสัญญายืมตัวกับทางด้านของเคตาเฟ่จบฤดูกาลนี้โดยการนี้ทางเซอร์จิม แรดคลิฟเจ้าของคนใหม่ของแมนยูออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันพร้อมพิจารณาอนาคตของเมสันกรีนวูดในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกันอีกครั้งหลังจากที่เจ้าตัวหลังเจ้าตัวนะฮะหมดสัญญายืมตัวกับทางด้านของเคตาเฟ่โดยมหาเศรษฐีชาวอังกฤษรายนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของ บี บี ซี ไว้แล้วนะว่าผมสามารถพูดถึงหลักการได้เท่านั้นผมไม่อาจจะพูดถึงเมสันได้ผมคุ้นเคยกับสิ่งสิ่งนี้หลังการเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเรายังคงมีประเด็นอื่นให้ต้องพิจารณาคุณต้องดูแลคนหนุ่มที่ไม่ได้โตขึ้นมาในสถานการณ์ที่ดีที่สุดนะพวกเขามีเงินมากมายและพวกเขาเองก็ไม่ได้รับคำแนะนำอย่างที่สมควรจะได้รับเสมอสิ่งจำเป็นที่เราต้องทำเมื่อมีปัญหาก็คือการทำความเข้าใจถึงผลกระทบที่แท้จริงเราจำเป็นจะต้องตัดสินใจอย่างค่อนข้างยุติธรรมเพื่อมูลค่าของสโมสรมันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำและเราจะจัดการกับเรื่องนี้เราต้องมองถึงความเป็นจริงและก็พิพากษาอย่างค่อนข้างยุติธรรมก่อนการตัดสินใจไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมที่ผมจะไปวิจารณ์เมสันกรีนวูดในครั้งนี้หรอกนะอ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูข่าวต่อมากันครับผีแดงยังคงแรงไม่หยุดเช็คสถิติ Head to Head ก่อนเกมแมนยูจะบู๊กับทางฟูแล่มในช่วงสัปดาห์นี้ เปิดสถิติ Head to Head ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทัพปีศาจแดงแมนยูนั้นเตรียมที่จะเปิดบ้านปะทะกับทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มในช่วงวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้โดยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์นี้มีคู่น่าสนใจอย่างทางด้านของทัพปีศาจแดงแมนยูเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport Premier เอฟ ดี หนึ่ง นะฮะและก็ True Premier ฟุตบอลสองสำหรับทางเจ้าถิ่นทัพปีศาจแดงพวกเขายังคงอยู่ในฟอร์มสุดร้อนแรงชนะในลีกมาแล้ว ห้า เกมติดต่อกันโดยนัดล่าสุดก็ทำผลงานได้อย่างสวยหรูหลังบุกไปเอาชนะลูตันทาวน์สองต่อหนึ่งพลิกนรกโกงความตายได้สำเร็จทำให้ทีมในเวลานี้อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มเก่งและก็พร้อมเดินหน้าลุยเพื่อจะชิงตำแหน่งท็อปโฟร์กันอีกครั้งส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างทางทัพเจ้าสัวน้อยฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงลงนะฮะหลังสุดต้องพ่ายกับทางด้านของแอสตันวิลล่าไปหนึ่งต่อสองนัดล่าสุดทำให้สถิติห้านัดหลังสุดของทีมทำได้คือชนะไปหนึ่งเสมอสองและก็แพ้ไปอีกสองถือว่าทีมทำการบ้านอย่างหนักหน่วงหน่อยหากหวังจะมีแต้มติดมือในเวลานี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ